สวัสดีครับกับผมนาย THITIRAT PRATHAN ตอนจบจากโรงเรียนนารีนุกูลครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์สาขาการประถมศึกษาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ อุปนิสัยของผมนะครับ เป็นคนที่ โกรธง่ายหายเร็วครับ แล้วก็เป็นคนที่ friendly เข้ากับเพื่อนได้ แล้วก็เป็นคนที่ตลกครับเฮฮาจะไม่ซีเรียส มาก เป็นคนง่ายๆครับ สบายๆ แล้วก็ ข้อดี ของผมก็คือข้อดีข้อเสียเอ้ยข้อดีก็คือเป็นคนที่มั่นใจตัวเองครับ แล้วก็ชอบกล้าคิดกล้าทำในสิ่งใหม่ๆครับ ข้อเสียก็คือ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่อยากพัฒนาตัวเองก็คือในด้านภาษาครับ อย่างเช่นภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปครับ